Ist gut, Toni?
โย Alles gut. สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับวีอีกแล้ว วันนี้นะคะวีก็จะพาเพื่อนๆนะมาทำงานอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เราสองคนก็กำลังจะขับรถนะคะ เดินทางไปซื้อ อะไหล่ค่ะ วันนี้แฟนของบีก็ ตอนนี้นะคะ แฟนของบีเขาก็มาทำงานที่เป็นงานประจำนะคะ ตอนนี้เขาก็มาทำความสะอาดนะคะ swimming pool นะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ ก็จะไปหาซื้ออะไหล่กันค่ะ เราจะไปด้วยกันตลอดนะคะ <laughs> เห็นบีเห็นแฟนแล้วก็เห็นน้องโทนี่ด้วย สวัสดีครับก่อนเร็วครับ โทนี่โทนี่ปัว <laughs> คือเวลาที่น้องนั่งข้างบนนะเพื่อนๆ มันถ้าเป็นที่นี่นะ มันก็จะต้องมีเข็มขัดนิรภัยด้วยนะ ถ้าไม่งั้นตำรวจก็จับนะคะ ไปลงข้างล่างก็ได้ไปครับ ครับ ไป เดี๋ยว วันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ไม่มีฝนเลยนะเพื่อนๆ แดดออก กำลังจะเดินทางพากันนะคะ ไปซื้ออะไหล่ค่ะ อันนี้นะเพื่อนๆก็เป็นอาหารนะคะที่เราทำเองนะคะทำเมื่อกี้นี้ แฟนสั่งนะคะ ก็ไม่รู้รสชาติมันเป็นยังไงข้างล่างมันก็จะเป็นขนมปังแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีชนิดล็อกนะเป็นต้นหอมเล็กๆนะคะ นี่จ้ามะเขือเทศเต็มเลย นี่ยิ่งเยอะ
Warte.
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บสุกินีแล้วก็ มีมะเขือเทศด้วยนะคะ มะเขือเทศมันเยอะเนาะ เวลาที่มันเกิดแล้ว ก็อย่างว่านะคะ กินไม่ทัน แล้วมันก็มีหลายพันธุ์ด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆกับมะเขือเทศราชินีนะคะ ก็จะหวานเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กค่ะ เป็นลูกกลมๆขนาดกลางนะ อุ้ย อันนี้จะน่าจะเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ เป็นมะเขือเทศรูปหัวใจหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ดูสิเนี่ยเป็นพวงๆเลย นี่ค่ะมะเขือเทศเยอะมากเลยเพื่อนๆ เอาไปทำอะไรกินดีเนี่ย เดี๋ยวบี้จะเก็บลูกเล็กไปด้วยเนาะ เอาไปตำส้มตำ ถ้าจะแซ่บนะคะ เต็มเลย มีพริกด้วย เดี๋ยวบี้ก็จะเก็บไปเหมือนกัน เอาไปทำพริกหนุ่มเนาะเพื่อนๆเนาะ บีไม่รู้จะเก็บอันไหนค่ะ เก็บไม่ถูกเลย เพื่อนๆคะ เมื่อกี้บีอะพูดผิด บีว่าแฟนไปซื้ออะไร แต่แฟนไม่ได้ไปซื้ออะไรนะคะ แฟนไปซื้อน้ำ บีก็ไม่รู้เขาเรียกน้ำอะไรที่มันทำความสะอาดที่มันกัดไอ้ พวกขี้ตะไคร่น้ำเนี่ยค่ะ เพราะว่าแกกำลังล้างอยู่เนาะ บีก็คิดว่าแกแบบเออทำอะไรอะไรเสียหรือเปล่า ที่ไหนได้มัน มัน กลิ่นแรงมากเพื่อนๆ ที่ไหนได้นะคะ มันก็ไม่ใช่อะไรเนาะ มันเป็นน้ำเนี่ยค่ะ เพราะว่าพูมันสกปรกค่ะเพื่อนๆ แกก็เลย เอาน้ำยาอันนี้นะคะ มากัดแล้วก็เดี๋ยวจะถูเนาะ แล้วก็บีนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเก็บมะเขือเทศอยู่เพื่อนๆ มันเยอะค่ะ บีไม่ได้เก็บหมดนะ เนี่ย เอาเก็บไปเราก็กินไม่หมด มันก็จะเสียใช่ไหม เดี๋ยวบีก็จะเก็บให้กับเออ เพื่อนด้วยนะคะ คนงานที่เขามา ทำนะคะ ทำงานกับแฟนเนาะ ก็เดี๋ยวจะแบ่งกันคนละครึ่ง อืม ลิสการสตั๊ก ไปก่อนเพื่อนๆ ไม่ไหว กลิ่นขึ้นมาตรงตีจมูก หายใจไม่ออก ไป เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆมาตัดสุคีนีด้วย เดี๋ยวจะแบ่งให้ ให้เพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็จะไปตัดผักเคล โทมี่เวกปัว นี่จะเพื่อนๆ ตัดมาแล้ว อันนี้แตงค่ะ เพื่อนๆ ลูกใหญ่มากเลยลูกลูกเท่าหน้าบีเนี่ย อันนี้แตงค่ะ เราก็จะเก็บผักเฉพาะที่เรากินนะคะเพื่อนๆ นี่จะเพื่อนๆ ตรงนี้มันมีผักเคล บีก็เลยว่าจะมาเด็ดนะคะ เอาไป ไปลองชิมดูเนาะ เพื่อนๆ ผักเคล เอาไปลองชิมดูเอาไม่เยอะหรอก อืม นี่นะ ที่เราได้ของมา อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้เอ่อ เพื่อนนะคะ ที่เขามาทำงานด้วย เขาบอกว่าเขาจะเอาไปทำซุปมะเขือเทศนะคะ บีก็เลย เก็บให้เขาเลยนะกล่องหนึ่ง ที่แรกว่าจะเอาไปแค่พอกินนะคะ เดี๋ยวบีจะมาแบ่งสมบัติกันนะเพื่อนๆ <laughs> ไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้าง นี้เราก็มาเก็บผักนะคะ เราก็ได้ผักไปทาน แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นของเอ่อเพื่อนค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับกันแล้ว แฟนของบีก็กำลังนะคะ เคลียร์ รถอยู่ แล้วก็วันนี้ที่เขามาทำงานนะคะ ก็ เขามาจัดฟืนนะคะ นี่ จัดฟืนตรงนี้ ส่วนแฟนก็ทำความสะอาด สระว่ายน้ำค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แกก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังปล่อยน้ำ ลงไปในสระค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะ พวกเราก็เตรียมตัวนะคะที่จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ บีก็มาถ่ายบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าวันนี้นะคะเราทำอะไรกันบ้าง แฟนของบีเขาก็ล้างสระว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะปิดฝาครอบค่ะ ส่วนลูกน้องของแฟนนะคะ วันนี้เขาก็มาเรียงฟืนค่ะ ก็เรียงแบบเรียบร้อยสวยงามมากๆนะคะ ฟืนอันนี้เขาซื้อมานะคะ เอาไว้ให้เอ่อเป็นเชื้อเพลิงนะคะทำความร้อนนะคะ ในช่วงหน้าหนาว ส่วนตัวบีนะคะก็ได้ออกมาทำงานกับแฟนนะคะ ก็เท่ากับได้เที่ยว แล้วก็ได้เก็บผักปลอดสารพิษนะคะ ไปทานด้วย ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็เขียนคอมเมนต์นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.